วันนี้ณคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในพิธีมอบอาหารพระราชทานแก่ผู้แทนจากอำเภอต่างๆ ของจังหวัดปทุมธานี รวมจำนวน สามพันสามร้อยห้าสิบ ชุด ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพระราชานุญาต ให้สภากาชาดไทย โดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ จัดตั้งครัวพระราชทาน อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อประกอบอาหารพระราชทานนำไปมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จากนั้นเดินทางไปเยี่ยมผู้สูงอายุจำนวน สาม คนในพื้นที่ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองปทุมธานี พร้อมมอบอาหารพระราชทาน และชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า สำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน เก้าสิบเก้า บาทในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาท ก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตน ผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่ง ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกหกสี่